เดี๋ยวแจก20,000 ล้าน วันนี้เบาๆ
ขอบพระคุณทางท่านเจ้าภาพอย่างสุดซึ้งนะฮะทุกๆคืนที่ผ่านมานะครับ ผู้มีพระคุณกับคณะงิ้วไซโยฮง ทุกท่านเลยนะฮะ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
โอ้ย
ทีกงปอหอ ให้ทางท่านเจ้าภาพงิ้วคืนนี้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นฝันยืนเป็นร่มโพล่มใสลูกหลานไปนานๆแสนนานใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
มีใครมากี่คนนะที่มาให้หมดเลย ไปไล่ขอของยิ้วไหว้ก่อนเนี่ยอาจารย์เชิญขึ้นข้างบนเลย
ขอบารมีทีกงนะฮะ
กระซิบข้างหูกระซิบข้างหู อุ้มแล้วก็ห่อแล้วก็กระซิบข้างหูแล้วก็ให้ลูกหลานเราเห็น
ใช่แล้วขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง มาโจ้ สาธุ
จับของใส่กระเป๋าใช่ไหม
เพื่อเป็นสิริมงคลหวั่งหลี และเสร็จจากนั้นนะฮะ เจ๊จวงนะครับผู้ใหญ่ใจดีพร้อมป้าเขียวและก็เจ๊เข่ง นะฮะเจ๊ปราณีนะครับ ทีมงานเจ๊จวงจะขึ้นไปถ่ายรูปกับคณะงิ้วไช้หย่งฮงพร้อมกับหม่าโจ้ด้วยนะฮะ คณะงิ้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับรออยู่ข้าง
หนึ่งสอง ครับขอรูปครับ หนึ่งสองสามครับขอรูปครับ หนึ่งสองสามโอเคครับ
อ่ะอีก กอง หนึ่งสอง กล้องอีเฟียมเลยอี
สวยไหมสวยไหม
เป๊ะ
ครับขอกล้องนี้ครับ ขอกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับขอรูปครับ
ก็ต้องมีเสียงด้วยเด็ก
หนึ่ง
เนี่ยก็พวกเราคุยกัน
สามโอเคครับ
อีจวงขอกอดอกหน่อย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 เฮ้ยอยากให้กอดอกแบบถ่วงฟัง
กดไลค์กดไลค์เลยกดไลค์
มองกล้องนะครับมองกล้อง1 2 3อีกรูป
หนึ่งสอง สามโอเคครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ทุกท่าน โอ้เฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ โอ้ชัยโยแล้ว
ต้องเข้าจะไปตรงนู้น
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเขาบอก
ได้
เอากล้องใครอ่ะ
เดี๋ยวได้รับลงเจต้นปี เราไปรับลงเจ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะฮะโอ้โห นะฮะ อาหมวยที่นั่งตรงกลางเนี่ยลุกขึ้น
เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ
เออ อ้อ อาโม่ โอ พูดคำเดียวได้ครับ I love you คำเดียวเท่านั้น
เด็กนะคะ
我爱你 I love you สองอย่าง 我爱你 I love you ภาษาไทยว่าฉันรักเธอรักทุกคนเลยครับรักทุกท่านเลย รักร่วมกันนะครับทำบุญร่วมกัน I love you หลบนิดนึง I love you I love เธอ หลบก่อนนะ อย่างนั้น โอ้โห ไฟแดงเดินผ่าไปเว้ยไหลหางไหลหาง นี่จะดีโอ้ยโอ้ยเจียเสีย
มากกับเจ้าจริงๆค่ะ เฮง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 
ครับจ๋า
ดีแก้พวกใจ
ครับ
เดี๋ยวว่าไปหาข้างบน
เดินทางโน้น
เดี๋ยวไปเกียร์เสียหวยเดี๋ยวไปเกียร์
เพราะเดี๋ยวเข้าของข้างบน ได้ข้างบนก็เหลือ ดนตรี เดี๋ยวลองเรียนเสียงไว้เสร็จก่อน แล้วช่างไฟแล้วแจ้เหลือของแจ้ก็ต้องจ่ายข้างบนอีกเหมือนกันใช่ไหมข้างบนก็เท่ากับเลย
เจเดินมาตรงกลางก่อนอย่างนั้นแหละครับ
ดนตรี
แล้วก็กองเปล่ามานะ
5เหลืออีก7ใบข้างบน
7ใบ
จ้า
7ใบ
คืนนี้ทางท่านเจ้าภาพนี้นะฮะผู้ใหญ่ใจดีจวงเตี้ยมหลกซิง มาแม่จวงเตี้ยมสี่หนึ่งหวยพ่อ มาแม่
มอถ่ายรูป
นะฮะ แล้วเอาอีกแม่ สาวเสียงอยาก
เจ๊ยืนตรงนี้ไหมถ่ายรูปหน่อยไหม
เอาอีกแม่
อ๋อ
ไม่ได้ ไปซาวเสียงให้เรียบร้อยก่อน ซาวเสียงมันจะเปิดให้นะฮะ
ขอถ่าย story หน่อยนี่เราขอถ่ายก่อน
เสียงทางไหน
ขอถ่ายก่อน
แม่ใส่ก่อนแล้วเขาจะรู้ให้
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ใจดีของโมตลอดจบ10 ปีแล้วอี ขอบคุณครับอีเฮงๆเลย
แล้วก็อย่าลืมไปว่าจีโกงด้วยนะฮะจีโกงพอสี่เ
เนี่ยเจ๊ยืนอย่างเงี้ยยืนจะได้เห็นทั้งหมด
ของเอาซองเล็กๆไป
ครับครับครับ
เดี๋ยวมาดูเชียเกียร์
ครับ พี่เจียวยีจินวัชชัยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับครับผมครับผม ครับสุขภาพแข็งแรงครับแจ้ขอบคุณมากครับแจ้ขอให้เจ้าอายุมากขันเย็นครับ
ทำไมไปขอมา ไปขอมาแล้ว เอาก็ไม่มีซองเข้ากับอีจวงอ่ะ
ครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขออายุมากขันเย็นครับ
แสดงว่านิ้วไส้โยงเหมือนลูกหลานจริงๆนะเป็นกันเองทุกท่านเลย
อ๋อเดี๋ยวนั่งห่อใหม่
ขอให้อย่างสูง
เนี่ยเจ๊เดี๋ยวเจ๊ยืนอย่างเงี้ยได้ถ่ายตรงนี้
เจ๊ต้องไปนิ้วไส้โยงบอกว่า ขอบพระคุณอย่างสูงที่ท่านเมตตานะครับพระเอกนางเอกคณะงิ้วไซยงหง
แล้วตายังไม่รับ
ครับผม